แม่ไหย่น้อยสิจองที่นอนก่อนนะคะ มานองมาแนงบ่รู้ล่ะ จักสินอนบ่นอนบ่รู้ล่ะ หาหม่องไว้ก่อนนะ โอ้ บรรยากาศสุดยอด
โอ้ เขาเผาปลาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ นี่คือที่นอนของแม่ไหย่น้อยที่บ้านมิสเตอร์ฮอตเซียนะคะ บรรยากาศน่ากินบ่พี่น้อง นี่เราจะมีปิ้งย่าง เห็นไหม ปิ้งย่างเราก็ไม่ยากแล้วนะลุงเด่น ไม่ต้องก่อกองไฟเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้ ดึกมามันหนาวอยู่นะ เราจะไปดูว่าฮอตเซียเขาทำอะไร เอาของมาสิลูก เอากับข้าวมา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
กลับมาแล้ว
ทอดหมูทำน้ำพริกพันปลา
นี่เรามาดูนี่เลย คลิปเปอร์เราทำกับข้าว วันนี้
พันปลาสูตร
กินค่ะ กิน อยู่ที่นู่นก็ทำกินเหมือนกัน แต่เป็นสูตรของอุดร สูตรอุดรจะเคี่ยวน้ำตาลใส่น้ำมะขามเปียก ตำถั่วแล้วก็ใส่ไข่เหมือนกัน
ไข่แดงเนาะ
ค่ะ แต่อันนี้ใส่ทั้งลูกนะ ไข่ต้มทั้งลูก
อ๋อ นี่ใส่เฉพาะไข่แดง นี่อะไร ทอดหมูเดิม ทอดหมูก่อน จัดการเด็กๆ ไปก่อนรอบนึง ตุ๊กมา ตุ๊ก ตุ๊กอยู่ไหนตุ๊ก
พากันลงทุนอย่างใหญ่ ซื้อพาวเวอร์แบงค์คนละตัว
เหรอ แบตไม่พอ
แบตไม่พอ
แกะไข่เอาไข่แดงใส่แล้วตำเลยจ้ะ เอาไข่ขาวไว้ในถ้วยต่างหาก
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ รักนะ จุ๊บ